อันนี้แมนไม้ไผ่ที่เราซับแล้ว หรือว่ากระพาก เขาแบกออกมาจากบ้าน เพราะว่าเราบ่ได้เข้าป่ามาตัดไม้มีตัวเก่าแล้วเราใส่ตัวเก่าเนาะ มาแอมใส่ เราจะจีกอันนั้นกระพากอันนี้ มาใส่อยู่เทิงบอนที่ไก่อยู่ แต่ว่าเราจะปูแบบนี้นี่ยานว่าขี้ไก่มันจะบ่ตกง่ายเนาะ เฮ็ดให้ขี้ไก่มันอยู่เทิงนี่ หลายที่สุด เพราะฉะนั้นเราต้องจีกเอาเฮ็ดห่างๆเอาเนาะ คือเราซานนี่แหละมีหูเพื่อสบายขี้ไก่มันจะตกลงมา อยู่กลางเนาะ สบายเราปัดกวาด นี่สำนี้ละ เราจีกเอาเป็นเส้นเป็นเส้น กระพากนี่เขาจะตัดออกเนาะ เพราะว่าเราแทกตามขนาดอัน คอไก่หรือว่าลูกไก่ อันนี้เราตัดออกมันยาวเกิน ตัดออกแล้วจึงค่อยผ่าเนาะ เป็นเส้นน้อยๆ ถือว่าเราจะเฮ็ดแบบนี้แหละ บอนกลางนี่เราจะเฮ็ดเป็นรูแบบนี้ เพื่อสบายขี้ของมันมันจะตกลง เบื้องนี้กับเบื้องนี้เนี่ยเราจะปูกระพากเลยเนาะ มีแต่บอนนี้แหละบอนที่ไก่นอนเนาะ เวลามันนอนมันจะขี้ใส่เราต้องเฮ็ดเป็นรู เนาะ ไม่แต่เราจะพาไม้ไผ่อีกมาหนีบใส่เลยเนาะเพราะว่ามีเสือกแล้วเสือกจากอัน หลวงพ่อจักรีเพิ่นส่งมาให้ ก็เลยตอนนี้แหละเราเอามาใส่มามัดใส่เลย น้ำจากไม้ไผ่ พอดีเลยสีบอนบอนเฮาหนีบใส่ แต่ก่อนเฮาจะหนีบต้องได้ถาก ออกที่มันคมเนาะ นี่ เพื่อเสือกที่เฮามัดบ่ให้มันขาดง่าย โอเคได้แล้วสำนี้ อันนี้แหละเสือกที่ หลวงพ่อจักรีเพิ่นส่งมาให้ เขาเอามามัดใส่ คอไก่เนาะ มัดแบบนี้นี่ง่ายอยู่เนาะมันแล้วไว บ่คือเราใส่ เสือกแบบสมัยก่อนมันยาก ตัวนี้นี่ทนทานอีกเสือกแบบนี้ มัดแบบนี้นี่ง่ายเนาะ ถือว่าเรียบร้อยเฮามัดกระพากที่เฮาปู เมื่อกี้นี่เฮามัดสี่บอนแต่ว่าเฮามาเบิ่งคืน มันบ่ค่อยแน่นปานใด ก็เลยเอาอีก สองบอนมาเติมใส่ รวมนี่หกบอนบอนเฮามัดหกเส้นเลย ลมพัดตลอดโอ้ย เอาเฮ็ดอันนี้นี่เพื่อเวลาเฮาแอม เฮาแอมใส่ เอาอันกระฟากมาแอมแล้วก็ตอกใส่ไม้อันนี้ เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดซองห้องเอา อันนี้แม่นไม้ที่เราจะหนีบใส่ผ้าเนาะ เวลาเราเอาผ้ามาแปะใส่เราก็ เอาไม้อันนี้มาหนีบแล้วก็เอาเสือกมามัด พอดีเฮ็ดไว้ เฮาแอมก็สำเร็จข้างหนึ่งแล้ว ต่อไปเนี่ยเราจะแอมระหว่างกลางอีก เพราะว่าเราจะแบ่งสองห้อง เฮ็ดกลางแล้วจึงมาเฮ็ดทางท้ายอันนี้อีก เสือกนี่บ่ฮอดเนาะเราต้องมัดใส่สองอัน ต่อใส่กัน เพราะว่าเสือกมันสั้นโอเคตอนนี้ก็ถือว่าสำเร็จ เอาแอมระหว่างกลาง เรืออีกเบื้องนั้น เราจะเฮ็ดเบื้องนี้ต่อ ເຮົາໃຊ້ອັນກະພາກທີ່ເຮົາສັບນີ້ສາມແຜ່ນສາມແຜ່ນພໍດີຈຳເລີຍ ເຮົາຕໍ່ໄວ້ເຊືອກກ່ອນ ຖ້າວ່າຫຼວງພໍ່ຈັກຣີບໍ່ສົ່ງເຊືອກອັນນີ້ມາໃຫ້ນີ້ ແຮງຍາກກว่านี้อีก เราต้องเจาะอันไม้ไผ่เอาตะปูมาตอกเนาะ แต่มีเสือกแบบนี้ก็ค่อนข้างง่ายแน่เนาะ มีแต่เราเอามามัดเลย เรามัดไว้ก่อน มัดไว้แต่บ่ต้องมัดแน่น ถ้าว่าเราหัดจำนี่เราเอาออกบ่ได้ มัดเพียงแต่ว่าเราสามารถเอากระพากมายัดระหว่างกลางเนาะ ประมาณนี้แหละ มัดไว้ แบบนี้ มัดแล้วมาหนีบใส่ มัดไว้เพียงมันอยู่ เมื่อเรายัดใส่จ้ำ เราจึงคอยหัดให้มันแน่นอีก อีกน้อยหนึ่งเราใส่อยู่นี่ นี่พอดีเลย จำ เรียบร้อย ถือว่าสำเร็จ เฮาแอม สามห้อง เอาสองห้อง แต่ว่าสามพาเนาะ ก่อนเฮาแอม มีแต่เฮาจะแอมอีกเบื้องหลัง แล้วก็เบื้องหน้าสุดท้าย เฮาเลยออกไม้อันที่เฮาหนีบ เพราะว่ามัน ถูกเต็งอันนี้ เวลาเฮาเอา กระพากมาแอมนี่มันเป็นรูเนาะ ก็เลยตัดออก ตัวนี้ก็ต้องได้แกะออกอีก เพราะว่าเราจะเลื่อยออกส่ำนี้ ตอนนี้เฮาแอมกะ สำเร็จไปอีกข้าง เหลือแต่ข้างหน้า ข้างหน้านี่เราจะแอมนี่ ยากๆหน่อยนึง เพราะว่าเราจะเฮ็ดประตู ประตูเบื้องนี้กับเบื้องนี้ ถ้าว่าเราบ่เฮ็ดประตูเนี่ยมันง่ายเนาะ เวลาเราแอม แอมรวดเลย เราเจาะบอนประตู ถ้าว่าเราตัดมันจะบ่เสมอ เราต้องเอามีดอันนี้มา ตัดใส่คอนตีเอา มันจึงเสมอ เราจะเอาอีกแผ่นหนึ่งแล้วก็มาตัดแบบนี้คือกัน ความสูงประตูประมาณนี้แหละเราจะเฮ็ด อีกแผ่นน้อยเราใส่อยู่นี้พอดีเลย เนาะ เราจะไว้ส้นมันเบื้องใน ไว้เบื้องนอกมันขี้ลาย เราจะต่อตัวนี้อีก อืม โอเค ตอนนี้ก็ ใกล้สิแล้วแล้วเราเฮ็ดอัน คอกไก่หรือว่าลกไก่ เหลือแต่เรามุงหลังคา